คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการประกอบชุดท่อ เริ่มต้นด้วยการนำเคียวใส่ที่ฝักเคียวสีเหลืองนี้นะครับ ต่อมาเรานำตัวรัด 32 นะครับ ตัวนี้ตัวรัด 32 ที่ไม่มีหางใส่ลงไปในท่อนะครับ เตรียมไว้ก่อน ให้ร่องตัวนี้ตรงกับร่องท่อที่เราบากไว้นะครับ ใส่ไว้หลวมๆนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เพราะเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวเคียวลงไปอีก ต่อมาแล้วก็มากันที่ปลอกหุ้มด้ามเคียว ตัวนี้จะขนาด 32 มิลลิเมตรนะครับ ใช้เพื่อประกบด้ามเคียวนี้นะครับ ให้ใส่ลงไปในท่อ แล้วก็สังเกตดูระหว่าง ปลอกหุ้มด้ามเคียวและเคียวเนี่ยจะมีรูทะลุถึงกันนะครับ ตัวนี้ที่ท่อเราก็มีรูเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู ให้ ตัวรัดเนี่ยหันไปด้านหลังคมเคียวนะครับ ก็ตัวต่อไปเราก็ให้ร่องมันตรงกัน นะครับ แล้วเราก็ใส่ ตัวนี้ เป็นน็อตที่เอาไว้ร้อยระหว่าง ท่อ ปลอกหุ้มด้ามเคียวแล้วก็เคียวเข้าด้วยกันนะครับเพื่อความแน่นหนา นี่นะเราก็มี แหวนตัวนี้ใส่ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็จุกด้านนี้ นะครับหมุนไว้ แล้วก็หมุนตัวนี้ ครับพอหมุนแน่นแล้วรัดแน่นแล้วมันก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็รัดตัว 32 นี้ให้แน่น ตัวนี้นะครับ ต่อมาตัวนี้แน่นแล้วนะครับเราก็มารัดตัว 38 ตัวรัด 38 นี้สามารถแบะออกได้นะครับรัดวิธีการรัดก็เหมือนกันเลยให้ร่องตรงร่อง ยืดตามความต้องการเลยนะครับ ว่าอยากได้ยาวขนาดไหน แล้วก็รัดให้แน่นนะครับ ทีนี้ก็ตัวอุดท้าย ตัวนี้ท่อจะเป็นท่อแบบมียางกันลื่นนะครับ ตัวนี้ตัวอุดท้าย 38 นะครับ อุดเข้าไป ครับ ข้อดีของท่อตัวนี้ก็คือมันเป็นอลูมิเนียมอลลอยมีน้ำหนักเบานะครับ เคียวเป็นเหล็กสปริงญี่ปุ่นนะครับ ตัวน็อตเนี้ยจะช่วยล็อกระหว่างท่อเคียว แล้วก็ปลอกหุ้มด้ามเคียวให้มันแน่นขึ้น เป็นจุดเด่นของเคียวชุดนี้นะครับ ขอบคุณครับ